ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม มาพบกับ MPZ TV นะครับผม อ่าเรามาอยู่กับ Mu-Bangkok นะครับผมเป็น Mu Origin เซิร์ฟนักฆ่านะครับผม เราจะมาดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆกันต่อนะครับผมต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยเซิร์ฟเวอร์นี้ต้องมีตัวละครใดตัวละครหนึ่งคลาสสามก่อนนะครับผมถึงจะสามารถสร้างนักฆ่าได้นะครับผมอ่าตอบแทนเติมเงินอ่าหรือว่าบัตรรายเดือนเนี่ยมีขายจริงๆนะครับผมอ่าผมจะเข้าให้ดูเนาะไปที่เติมเงิน เลือกเติมอันใดอันหนึ่งครับผม นี่ครับผมซื้อบัตรเดือนครับผมนี่ฮะนี่นี่ฮะนี่ครับผมซื้อบัตรเดือน นี่ครับผม น่าจะห้าสิบห้าสิบเอ้ยร้อยร้อยห้าสิบบาทหรือไงเมื่อกี้ประมาณนั้นครับผมอ่ะแล้วเราก็มาดูขอพรครับผม ขอพรใช้เวลาหกชั่วโมงสามารถขอได้หนึ่งครั้งนะครับผมหกชั่วโมงต่อการขอพรหนึ่งครั้งนะครับผมอ่าอวยพรนะอ่าขอไปครับผม ทั้งสัตว์แล้วก็ทั้งอ่าขอพรนะครับผมหรือว่าอวยพรตรงนี้นะฮะหกชั่วโมงนะครับผมหรือว่าพูดนะครับผมอ่าหกชั่วโมงต่อหนึ่งครั้งนะครับผมอ่าแล้วก็มีระบบการลงทุนนะครับผมนี่ครับผมมีระบบกองทุนนะฮะอ่าลงทุนอ่าสองหมื่นสี่พันเพชรอ่าจะได้รับสองหมื่นสี่พันเพชรและอ่าหนึ่งแสนสองหมื่นเพชรผูกติดอะไรเงี้ยผมลงทุนเวลาเงี้ยผมมีระบบนี้ครับผมอ่ามีระบบนี้ครับผมกองทุนใช้จ่ายนี่คืออ่าผมน่าจะยังไม่ถึงคลาสเจ็ดหรือไงหรือว่าอ๋อ วี ไอ พี ยังไม่ถึงเวลเจ็ดโอเคนี่คือคร่าวๆนะครับผมแล้วก็ ระบบแต่งงานก็มีปกติครับผม อ่าผมก็ยังไม่เคยลองแต่งเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าสามารถลงดันได้หรือเปล่าแต่ว่ามีนี่ครับผม มีงานเลี้ยงแต่งงานครับผม มีงานเลี้ยงแต่งงานสามารถกดรับได้ครับผม อ่าแล้วก็สามารถน่าจะสามารถจัดงานเลี้ยงได้ด้วยครับผม อ่าแล้วก็มี ชุดแฟชั่นนะครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็นเจ้าเมืองเนาะ ก็จะประมาณ นี้ครับผมชุดแฟชั่น นี่ครับผม มีชุดเซตปีใหม่อ่า แล้วก็อะไรเนี่ยผม อ่าเนี่ยก็มีครับผมก็มีก็มีแล้วก็มี อ่าแหวนนะครับผมมีหงส์ อ่า แต่ ไอหงส์ตัวเนี้ยหงส์สีแดงเนี่ยต้องเติมเงินนะครับผมเป็นหรือว่าเป็น ราชาเติมเงินหรืออะไรก็ช่างแต่ว่าหงส์ดำนี่สามารถสุ่มได้นะครับผม สามารถสุ่มได้นะครับผมหงส์ดำตัวนี้ครับผมเนี่ยฮะ นี่ครับผมหงส์ดำตัวนี้ เนี่ยสามารถสุ่มได้นะครับผมแต่จะเป็น อ่าจะเป็นในช่วงเทศกาลมากกว่าครับผมอย่างเช่นมีคานิวานมาอ่าคือตอนนี้ยังไม่มีเนาะคานิวาน ถ้ามีคานิวานมาปุ๊บ อ่าในคานิวานเขาจะบอกว่าสามารถสุ่มสัตว์หายากได้เออนั่นคือเราสามารถสุ่มหงหงดำได้นะครับผม แล้วเรามาดูส่วน dungeon นะครับผม อ่า dungeon เนี่ยได้อย่างนี้จริงๆนะครับผมนี่ครับผมความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าแล้วก็ สร้างนะครับผมสร้างยี่สิบแล้วก็ แล้วก็ที่เอาไว้ปลูกฝังนะครับผมห้าสิบครับผมแล้วก็ สามพันแต่ถ้าตีบอสตาด้วยครับผมที่เป็นลูกตาเนาะไม่รู้บอสอะไร คือถ้าตีครบสองตัวก็จะได้หกพันนะครับผม จะได้หกพันได้คูณสอง อ่าแต่ ก็อีกนะครับผมถ้ามีคานิวานคานิวานจะบอกว่า คูณดันดันกลุ่ม คูณดันกลุ่มคูณสอง อ่าถ้าอยู่ในช่วงคานิวานปุ๊บสร้างเราจะได้ยี่สิบครับผมคือมันคูณคูณคูณตัวนี้ด้วยครับผม ได้จริงๆนะครับผม อ่าแล้วจากห้าสิบก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยครับผมอยู่ในช่วงคานิวานนะครับผม อ่าจาก หกพัน ก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ครับผม
ว้าว
อ่าข้ามเซิร์ฟ dungeon ยังไม่มีนะครับผม หรือว่าหรือว่ามีแต่ผมเวลไม่ถึงนี่แหละอ่ะ ก็ว่ากันอีกทีนะ คลาสสี่เวลก็สิบผมก็ถึงแล้วนะ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็น ปกตินะครับผมเหมือนเซิร์ฟจริงถ้าใครเคยเล่นเซิร์ฟจริงเหมือนกันเลย จะไม่มีได้เพชรอย่างก็เซิร์ฟอื่นนะครับผมอย่างก็เซิร์ฟเถื่อนเซิร์ฟอื่นนะครับผม ก็จะเป็น ขนนกกับหินเพลิงเทพนะครับผมพอเรามากวาดล้างครับผม อ่ะผมจะลองกวาดล้างให้ดูครับผม อ่าวิญญาณดาวครับผมแล้วก็โกแล้วก็ขนนก อ่า อันที่ห้าก็จะเป็นวิญญาณดาว โก แล้วก็หินเพลิงเทพ แต่จะได้ เยอะกว่าเซิร์ฟจริงนะครับผม เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟเถื่อนเนาะ เยอะกว่า อ่า ฝึกสมาธิอะไรงี้มีหมดนะครับผม เติมครั้งแรกได้อะไร เติมครั้งแรกได้ อ่า ชุด คัสสามนะครับผม บวกเจ็ด แล้วก็มีคริครับผม อ่า มี critical ด้วย อ่า แล้วก็ตาเลเวลครับผม อ่า ของดาบก็จะเป็นขวานเนาะ อ่า ล็อกอินต่อเนื่องครับผม ออนไลน์ ล็อกอินสะสม นี่ครับผมก็จะเหมือนเซิร์ฟจริง แต่ก็จะได้เยอะกว่า พวกหินพวกอะไรพวกนี้ครับผม อ่า ของขวัญนนี่ ยังไม่มีครับผม ตอนนี้ยังไม่มี อ่ะ แล้วก็มา มาดูหนังสือครับผม อ่า มีหนังสือด้วย หนังสือเมอร์ลินนะครับผม อ่า สามารถอัพได้นี่คือผมก็อัพไปแล้วนะ ผมก็อัพได้บ้างแล้วนะ อ่า อ่า มี นี่ครับผม อ่ากติกาภาษาลับอะไรพวกนี้อ่าเหมือนเซิร์ฟจริงครับผม ที่ผมบอกว่าเซิร์ฟนี้เหมือนเซิร์ฟจริง ไม่ใช่เพราะว่า เออมันให้น้อยเหมือนเซิร์ฟจริงเลเวลขึ้นเหมือนเซิร์ฟจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผม เซิร์ฟเถื่อนที่เราเล่นเคยเล่นกันมาเนี่ย หรือว่าเซิร์ฟเถื่อนที่ผมเคยรีวิวมาเนี่ย ไม่มีหนังสือตัวนี้นะครับผม อ่าแล้วก็อัลบั้มรูป ไม่มีเทพปกป้องนะครับผม อันนี้มีเทพปกป้องนะครับผม อ่าแต่ผมยังไม่ได้เพราะว่าผมคือเวลมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ อ่า เก็บคืนดวงจิตอะไรพวกนี้ก็คือผมยัง น่าจะยังไม่ถึง อ่าแล้วก็มีนี่ครับผมดินแดนวัสดุนี่ก็สามารถรับได้ใช้ได้นะครับผม นี่ครับผมกดแล้วก็รอหนึ่งชั่วโมง เหมือนเซิร์ฟจริงครับผมมันเหมือนเซิร์ฟจริงตรงนี้ อ่ามีชุดแฟชั่นมี อ่าหนังสือเมอร์ลินมีเทพปกป้องอ่ามีดินแดนวัสดุ อ่าสามารถจัดงานเลี้ยงแต่งงานได้แล้วผมคิดว่าน่าจะสามารถลงดันเจี้ยน อ่า คู่รักได้ น่าจะไม่เพี้ยนจะน่าจะไม่ผิดเพี้ยนใดๆนะถ้ามันไม่ผิดพลาดอะไรนะผมคิดว่าน่าจะลงได้ อ่าแล้วก็กิจกรรมนี้ครับผมตรงนี้ครับผมกิจกรรมข้ามเซิร์ฟ อ่ากิจกรรมข้ามเซิร์ฟ นี่มีด้วยนะ มีด้วยนะครับผมเหมือนเซิร์ฟจริงคือนี่สองชั่วโมงครับผมสามารถลงได้ อ่ายังไม่ถึงยังไม่ถึงอ่าเวลามันนะครับผม อ่าตัวนี้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ นี่ครับผมที่มันเขียนไว้ก็คือ กิจกรรมข้ามเซิร์ฟบันไดสวรรค์ข้ามเซิร์ฟ เหมือนชิงที่หนึ่งปะ ที่หนึ่งของเนี่ยครับผมเขตห้าเขตสองเขตสาม ก็คือน่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็น อันดับหนึ่งน่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของเซิร์ฟห้าอ่า นี่ผมมีจริงนะมีจริงๆนะ แล้วสามารถลงเล่นได้ด้วยนะนี่ครับผมรอหกสิบวิ ผมจะลองลงให้ดูแล้วกันจะได้ เดี๋ยวหาว่าเฮ้ยมันมีแต่แม่งลงไม่ได้อะไรเงี้ยนะ เนี่ยครับผมนับเวลาถอยหลัง โอเค ผมก็อาจจะสู้ใครไม่ได้หรอกเพราะว่าผมเล่นมาให้ท่านผู้ชมดูเนาะไม่ได้เติมไม่ได้ อ่ายังไงอ่ะคือไม่ได้เติมเลย อ่าจับเวลาเข้าสนามครับผมสิบเอ็ด สิบ เก้า แปดนับทำไม <laughs> โอเครอก่อนเนาะ คือลงมาให้ดูว่าลงได้จริงๆนะครับผม คือตัวผมอาจจะกากเนี่ยเออเพื่อจะจะ อ่าอีกฝ่าย ยกเลิกอีกฝ่ายเข้า สู้ต่อเข้าสู่ต่อสู้ ที่ผิดปกติคืออะไรวะ คืออีกฝ่ายอาจจะหลุดนะแต่ว่าสามารถลงได้จริงๆนะ เออ คือสามารถลงได้จริงๆนะครับผมแล้วก็ เนี่ยผมลงได้ห้าครั้งแล้วก็มี เนี่ยร้านค้าเนี่ยผมก็เอาแต้มเนี่ยมาแลกเนี่ยผมได้เนี่ยเศษห้าแต้ม คือผมลงผมแพ้บ้างชนะบ้างเงี้ยครับผมผมได้ห้าแต้มปุ๊บผมก็มาเฮ้ยได้ห้าสิบแต้มปุ๊บผมก็มาแลกหนังสือ อ่า แลกไอเทมนะครับผม เนี่ยเห็นไหม ชนะบ้างแพ้บ้างทุย ผมแพ้ครับผม <laughs> เนี่ยท่านท้าดวลนะฮะบัก ชังจินอะไรเนี่ย ท่านแพ้แล้วเออ คือแพ้ครับผมแพ้แพ้คือแพ้สามครั้งเลยแล้วก็ แลกหนังสือเมอร์ลินนะครับผมนี่คือของอันดับครับผม นี่ก็คืออันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสามอะไรแบบนี้ครับผมคือคร่าวๆเนาะแล้วก็เซิร์ฟนี้สามารถ ใช้อักษรพิเศษได้นี่ครับผมเนี่ยเห็นไหมเห็นอักษรพิเศษไหม เป็นรูปดาว รูปลูกศรเนี่ยผมเป็นตัวคือใช้อักษรพิเศษได้ครับผมเป็นมงกุฎอะไรเงี้ย คือใช้ได้เห็นได้ครับผมคือเห็น อ่า แล้วก็ คริสตัลนะครับผมอ่าผมจะอธิบายให้ฟังเนาะไม่เข้าไปเก็บหรอกเพราะว่า น่าจะตายแหละเออ ยอมรับเลยน่าจะตายแหละ อ่าก็ ตัวโกผูกติดนี่ครับผม ก้อนใหญ่นะครับผมเก็บหนึ่งก้อน ได้สองแสน ห้าหมื่นโกนะครับผม ส่วนเมจิกเก็บหนึ่งก้อน ได้สองหมื่นห้าพันโกนะครับผม ส่วนเพชรเก็บก้อนใหญ่หนึ่งก้อนได้หนึ่งร้อยเพชรนะครับผมหนึ่งร้อยเพชรล็อกนะครับผม ส่วนลุง นะครับผม เรนโบว์เนี่ย อ่า ไม่รู้ครับผม ไม่ได้อยู่เก็บน่าจะตาย บอกคร่าวๆเนาะ คือเรามาบอกรายละเอียดคร่าวๆอ่า ก็อย่างที่ผมบอกไปครับผมที่บอกว่าเหมือนเซิร์ฟจริง ไม่ใช่ว่า เวลขึ้นยาก ไม่ใช่ว่าแจกน้อย เหมือนเซิร์ฟจริงเพราะว่านี่ครับผมสิ่งพวกนี้ครับผมหนังสือ หนังสือแล้วก็ เทพปกป้อง เนี่ยที่บอกว่าเหมือนเซิร์ฟจริง อ่าแล้วก็มีอย่างนึง อ่า แผนที่ข้ามเซิร์ฟ แผนที่ข้ามเซิร์ฟอ่า คือเขา เขียนไว้ในนี้เนาะคือทางเซิร์ฟเวอร์เขาแปลมา อาจจะไม่ตรงกับเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับผม ก็มี ข้ามเซิร์ฟคลาสสิบนะครับผม อ่าแล้วก็มีสิบเอ็ดนะครับผม อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเป็นอาจจะเป็นแผนที่คลาสสิบนะครับผม คือเวลไม่ถึงไงเออเวลไม่ถึงไงเลยพูดได้ไม่เต็มปากไง เลยพูดได้แค่ว่าอาจจะเป็นนะครับผมอาจจะเป็น อ่า แผนที่คลาสสิบนะครับผม อ่าเพราะว่าแผนที่ปกตินี่เรามีแค่ถึงคลาสเก้าตัวนี้ครับผม แต่แผนที่ตัวนี้มีคลาสสิบแล้วก็สิบเอ็ดโดกมา สิบเอ็ดนี้อาจจะยังไม่เปิดหรอกแต่ว่าตัวนี้นี่ไม่แน่ครับผมไม่แน่ไม่แน่ อ่า ก็มาบอกรายละเอียดกันเท่านี้เนาะอยากเล่นก็จะทิ้งลิฟต์ไว้อ่าทิ้งลิฟต์ ทุย ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม อ่า ถ้าเสียงเบาต้องขออภัยนะครับผมพอดีเจ็บคอน่าจะ อ่าเป็นหวัดลงคอ อ่า แล้วก็ คลิปอาจจะลงไม่ถี่เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า อ่า ติดธุระนิดนึงครับผม อ่างานหลักเนี่ยครับผมติดธุระนิดนึงเนาะ ก็เสาร์อาทิตย์หน้านี่ผมจะลง คลิปให้ถี่ๆเลยครับผมจะได้ดูกันจุใจ อ่ะ อ่ะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผม ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผม สวัสดีครับผม
Cómetelo, joven.